สวัสดีค่ะ សំពះគ្រប់គ្នាเนอะ วันนี้น้องปีจะพามาพูดภาษาไทยก่อน แล้วก็พูดภาษาเขมรสุรินทร์ตามหลังนะคะ ថ្ងៃនេះនាងពីនឹងមកនិយាយภาษาไทยមុន ក៏មកនិយាយภาษาเขมรสุรินทร์ตามក្រោយเนอะ มาพูดด้วยกันเลยค่ะ មកនិយាយជុំគ្នាเลยจ้า ต้นผักบุ้ง ដើមត្រកួន ต้นผักบุ้ง ដើមត្រកួន ต้นตะไคร้ ដើមស្លឹកគ្រៃ ต้นตะไคร้ ដើមស្លឹកគ្រៃ มะละกอ ល្ហុង มะละกอ ល្ហុង มะเขือเทศ ប៉េងប៉ោះ มะเขือเทศ ប៉េងប៉ោះ แตงกวา ត្រសក់ แตงกวา ត្រសក់ ไปก่อนนะคะ ទៅហើយเนอะจ้า